สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่านูนจะพามาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ ก็เครื่องปรุงก็จะมี ก็จะมีเป็น วุ้นเส้นวุ้นเส้นนะจ๊ะมัมมี่ แม่นึงมีวุ้นเส้นแบบแห้งก็เลยมาแช่น้ำจ้ะให้นิ่มนะจ๊ะแช่น้ำก่อนให้นิ่มนะคะ แล้วก็มี ผัก กะหล่ำปลีนะจ๊ะ ที่สับซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็มีมะเขือเทศ มี กระเทียมกระเทียมสับมี ต้นหอมต้นหอมสับมีไข่แล้วก็มีผักใบขึ้นช่ายเนาะจ๊ะไว้ใส่ให้พอให้หอมๆนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนอน เปิด ตั้งกระทะให้ร้อน พอร้อนแล้วก็ใส่ก็จะทำ แม่หนึ่งก็จะผัดไข่ ผัดไข่ก่อน กระทะให้ร้อนเลยเด้อจ้าเด้อกระทะให้ร้อนเนาะไข่มันจังบ่ติดกระทะเพิ่นว่าแต่สำหรับกระทะแม่หนึ่งก็โกแบบ เคลือบเรียบร้อยมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ ผัดไข่เนาะ พอเรารวนไข่สุกแล้วก็ ตักไข่พักไว้ โอเคนะ โอเค ผัดให้หอมๆเลยนะจ๊ะผัดให้หอมๆเลย ที่เราเตรียมไว้นะใส่ผักกะหล่ำที่เราซอยไว้นะจ๊ะ แม่หนึ่งจะไม่ได้ทำเยอะนะจ๊ะจะทำพอกิน กินกินจานหนึ่งอะจากครั้งจานหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ มากเลยทุกคน หอมหอม อืมนะจ๊ะ เนาะแล้วก็ใส่มะเขือเทศเนาะที่มันมะเขือเทศ สต๊อปของก็ได้เลยคือพอ มันซอฟต์แล้วเราก็แม่หนึ่งก็จะใส่ เส้น ใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะทีนั้นลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วย ซอยซอส ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ประมาณประมาณกะเอาพอประมาณเนาะจะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแม่หนึ่ง กะพอประมาณเอานะจ๊ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะจ๊ะประมาณครึ่งช้อนชานะจ๊ะ เพื่อตัดรสนิดหน่อยนะคะ ให้เข้ากันนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะทุกคนกลิ่นหอมหอม น้ำนะวุ้นเส้นนะ แต่น้ำมันจะไม่เหลือเอาให้แห้งเลยเนาะถ้าใครอยากให้แห้งก็ต้องรอแป๊บนึงให้มัน แห้งไปเลยนะจ๊ะ นะ พอดีแล้วเนาะแม่หนึ่งแล้วก็ จะมา ต้นหอม ผักขึ้นช่ายจ้าหอมเนาะผักขึ้นช่าย แล้วก็ตามด้วยไข่จ้า ใส่เลยไข่เราเนาะ ที่พักไว้ใส่นะจ๊ะ แล้วก็แม่หนึ่งก็จะตามด้วยไอ้ พริกไทยป่นจะเล็กน้อยเนาะเห็นไหมคะ แล้วก็ มิกให้มันเข้ากันจ้าให้เข้ากันดีเนาะ อืม จ้าแค่นี้ก็ ปิดไฟจ้าได้แล้วเนาะ ปิดไฟ อืม ต่อไปเลย
เสร็จแล้วก็จัดใส่จาน พร้อมรับประทานได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ